ทักทายสวัสดีเด้อเพื่อนๆ พี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารนะจ๊ะ พามาชมดอกหงอนไก่คุณยายมูล <laughs> พุ้นน่ะ แดงสุลุเลยพี่น้อง เอาเม็ดมันไปหว่านพี่น้องจ๊ะ นะ พาชมดอกหงอนไก่มื้อนี้พี่น้อง พอได้มาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะ โอ้ย ชมดอกหงอนไก่คุณยาย นั่นก็เป็นพลูนะจ๊ะ แล้วก็ผักกระถิน แล้วก็ป่ากล้วย สิให้ยายเก็บอันพลูไปฝากผู้เฒ่า ห้องฟอกไตอยู่พี่น้อง ดอกหงอนไก่แดงสลึเลย กำลังสวยงาม <coughs> จะออดดอกหงอนไก่เนาะพี่น้องเนาะ มันดอกแดงดี คุณยายมูลเรามักเด้ เรามักสีแดงพี่น้อง พุ้นน่ะ นุ่มๆ คุณยายมูลเรามักดอกหงอนไก่พี่น้อง ไผก็สิมักคือกันล่ะเนาะ ดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ มันแก่เต็มที่แล้วมันหนักดอกมันพุ้นน่ะ วานนี้เอารถไปเข้าอู่ก็ โอ้ คักอยู่พี่น้องจ๊ะ คักหยังวะติ เย็นฉ่ำ เย็นฉ่ำพี่น้อง ไคแน่ เพิ่นมีประสบการณ์หลายอยู่ดอก แต่ว่ามันสิมีอิหยังบางอย่างอยู่ในรถนั่นน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้มีปัญหา โอ้ย สิได้มาเก็บเอาอันคะน้าอเมริกันพี่น้องจ๋า พุ้น เป็นพุ่มอยู่พุ้นน่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มันสิหวาน นี่สิเก็บเอาอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องจ๋า สิเก็บเอาไปกินอยู่นี่ สิไปผัดใบกะเพราให้ตาจื้น สิมาเก็บเอาใบกะเพรานำ แล้วก็บักพริกพี่น้องจ๋า พอได้เก็บกินเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย เอา ทักทายกันเนาะ มาฮอดบ้านโพชัยละพี่น้อง พาคุณยายออกมา <coughs> มาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน จ้า <laughs> มาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนพี่น้อง กี้สาวสว่างก็ขายของอยู่นี่ล่ะพี่น้อง <coughs> ตาจืนบ่อยู่ แล้วเขาไปนอนนั่น อยู่สว่าง ก็เลยบ่มีผู้อยู่พี่น้องจ้ะ ลัดเลาะเบิ่งสิ่งเบิ่งของพี่น้อง <coughs> อันนี้มันต้นลำไย บ่มีผู้อยู่พี่น้องเอ้ย เดิ่นนี่ก็เป็นตาอยู่อยู่เด้เนาะ ไว้ถ้าขายสิ่งขายของเนาะ หมาตัวนี้ปุกปุยตาฮักแท้ หมาปุกปุยเป็นตาฮักแท้ หมาปุกปุย <coughs> คุณยายย่างเข้าไปในสวนแล้ว พุ้นน่ะ แล่นตุ๊กอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปละ เออน่ะ มะกรูดกับใบแห้งใบกรอบหล่นเนาะพี่น้อง คุณยายลาวมักดอกทองอุไรก็งามดี ทองอุไร อ้าว จึงถ่ายภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย มากินก๋วยเกาเหลาเด้อบาดนี้ เกาเหลาเนื้อเปื่อย ขออนุญาตใส่หมวกเด้อ <laughs> มันได้ใส่หมวกแล้วก็ได้ใส่กินซะ มีผักพร้อมพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง ลูกค้าเพิ่นกำลังหลั่งมา ทุ่มเที่ยง กินบักพริก พี่แหม่มมาแล้วพี่น้อง พี่สาวมาแล้ว บ้านเราอยู่ใกล้ๆ ร้านน้อยโภชนา บักพริกพี่น้อง หาพี่แหม่ม
สลัดด้วยเหรอ
มีผักด้วย ชวนกันมากินเกาเหลา กินก๋วยเตี๋ยว
ก็ต้องใส่เลือดเด้อ
ไม่เหรอ
ลาใช่ไหมวะ โอ้ มันลองทำอะไร นอนก็ตื่น ได้ยินโทรศัพท์ตื่นเร็วกว่าหนังเนาะ เราไปนอนเล่นอยู่บ้านนะ
บ้า
มันว่า อาบน้ำคนเด้อ แล้วมันบอกว่า
พริกอร่อย
ฮะ ผู้เพียมันไม่แซวป้า จะไปทางไหนเนาะ มันว่า
หลานเพิ่นปิดเทอม กินเกาเหลาต่อกันพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อ กินเกาเหลาแซ่บๆ นำกัน <laughs> ลูกค้าเพิ่นกำลังมาหลายแล้ว